งซีเจม พี่มิงจริงพี่มิงก็ดูเด็กนะเลยไม่จริงคลิปหนูเห็นคลิปพี่มิงเขาดูโตแล้วที่เขาเต้น หนูเพิ่งไปแซวมาว่าหน้าดื้อมาก น้องแชมโตแล้วมีรูปคู่แล้วด้วยจริงคือแบบ น้องแชมไม่เบาเลย ไม่แผ่วไม่แผ่ว ถ้าขายของต้องไปเลมอนเออพวกนั้นเหมือนถ้าเรารีวิวแบบอย่างจริงใจคนก็น่าจะอยากดูนะ แบบพิมพ์อธิบายอย่างเงี้ยว่าแบบมันนี่งี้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  พันพันไม่โตกี่โมงพันโตมากคือทุกวันนี้พันโตกว่าหนูแล้วนะหนูยังเวลาที่อยู่ในวงอะเวลาที่อยู่แบบในชีวิตจริงอะคือหนูอะ ยังแบบคุยเล่นแบบแบบอ๋องอะแบบเออเอออะแต่พันคือแบบนิ่งเงียบและสุขุมหนูบอกเลยพันคือนิ่งเงียบและสุขุมแล้วแต่หนูยังทำแบบนั้นไม่ได้หนูไม่เข้าใจทำไมคือชีวิตมันติดเล่นอะชีวิตมันติดแบบเอ๊ะอย่างเงี้ย เงอตลอดแต่พันก็คือโตแล้วจริงๆอะ งานจากเมืองเชียงใหม่คือแบบขอโทษทุกคนจริงๆเพราะว่า ฉันต้องไป field trip ที่น่าจะลำบากอยู่ น่าจะลำบากโขอยู่นะคะทุกคน เป็นกำลังใจให้ด้วย ใช่ไหมผ่านโตแล้วเต้นเต้นท่อนนั้นเลิศ คือแบบเวลาซ้อมเต้นอะเราจะพูดเราจะเรียกท่อนนั้นว่าท่อนเสวแบบท่อนเสวมาแล้วท่อนเสวมาแล้วอย่างเงี้ย เออคือเสียดายนะเพราะว่าถ้าได้ครึ่งเพลงมันจะไม่มีท่อนนั้นปะ เออ